นิยายเสียงเรื่องหนีรักบทที่ 41 เกิดอาการงอน ตี 5ของวันใหม่ไพลินตื่นเช้าทำกับข้าวใส่บาตรตามปกติ เธอใส่บาตรคนเดียว ด้วยความรีบ เธอลืมกรวดน้ำ แต่ไม่เป็นไรหรอก ยายเคยสอนไว้ว่า การกรวดน้ำไม่ได้ทำให้ใครได้บุญ บุญสำเร็จด้วยใจของเราแล้ว การกรวดน้ำถือเป็นกุศโลบาย เธอจำได้ จริงๆยายอธิบายไว้มากกว่านี้ 7 โมงเช้าทั้งสองคนกินข้าวเช้าด้วยกัน ไม่นานช่างเข้ามาทำการติดเหล็กดัดและมุ้งลวด ช่างเข้ามาทำงานหลายคนมาก บ่าย 3 โมงทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยไพลินโอนจ่ายค่าแรงทั้งหมด เพราะไม่อยากให้แดนไทยจ่าย อะไรคะไพลินรับกระดาษจากแดนไทยมา1แผ่น เธอก้มหน้าก้มตาอ่านเอกสารนิ่งๆ เอกสารชุดนี้เธอเก็บไว้1ชุด และภายใน6เดือนที่เธอทำงานที่บริษัท ฉันจะไม่มาวุ่นวายกับเธออีก สบายใจได้ ทุกอย่างคุณอัมพลจะเป็นคนคุยกับเธอ ส่วนเอกสารในกล่องนี้ เดี๋ยวจะมีพนักงานมารับไป ช่างทำงานเสร็จแล้ว ฉันจะกลับเลย ไม่ต้องห่วงว่าฉันจะมาวุ่นวายอีก เสื้อผ้าและของใช้ ฉันเก็บหมดแล้ว ขอบคุณสำหรับสัญญา ฉันไม่ส่งนะคะไพลินยกมือไหว้เขา แดนไทยหิ้วกระเป๋าลงบันไดไป ไม่นานไพลินตามลงไปปิดประตูรั้วหน้าบ้าน รู้สึกสบายใจ พรุ่งนี้ไปทำบุญที่วัดแล้วกวาดลานวัดดีกว่า หญิงสาวเดินชมสวนด้วยความสบายใจ สักพักถึงรีบขึ้นบ้านเตรียมทำอาหารเย็น 2 ทุ่มไพลินเข้านอน เธอใช้สายตามากเหลือเกินในช่วง2วันที่ผ่านมา สบายใจที่ทั้งบ้านมีเหล็กดัดและมุ้งลวด ไม่นานก็หลับสนิท มีความรู้สึกตลอดเวลาว่ายายมาอยู่ด้วย แดนไทยถึงกรุงเทพเร็วมาก เขากลับบ้านไปหาครอบครัว ก็ตัดสินใจตั้งแต่อยู่ในห้างสรรพสินค้ากับไพลิน ไม่มีความจำเป็นอะไร ที่ต้องคอยตามติดเด็กนั่น ในเมื่อไม่เห็นความสำคัญ ไม่เห็นความดี เขาก็ไม่แคร์ เข้าใจความรู้สึกของไพลินว่ากลัวและระแวงเขา แต่เรื่องมันก็ผ่านมาแล้ว ไม่เห็นต้องรังเกียจกันขนาดนั้นเลย ไม่ได้มีสัมพันธ์กับไพริน ไม่ใช่ว่าเขาจะอดอยากเรื่องผู้หญิงสักหน่อยนี่ ไม่เห็นจะต้องคอยง้อเลย เขาก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน อยู่เป็นสาวแก่ไปเถอะ ถ้าไม่อยากมีใคร โอ้ย ฝนตกแน่เลย ลูกชายคนโตของแม่กลับบ้าน คุณดารุณีพูดเสียงดังเมื่อเห็นรถของแดนไทยเลี้ยวเข้าบ้านมา เกิดอะไรขึ้น นี่หายไปตั้งหลายวัน อยู่ๆก็โผล่มา คุณทัศเทพรู้ว่าลูกชายต้องมีเรื่องแน่ๆ ไม่งั้นไม่กลับมาบ้านแน่นอน หวังว่าจะไม่มีเรื่องกับน้องพายมานะคะ ดานี่ลุ้นทุกครั้งเลย ที่พี่แดนกลับบ้าน สามคนพ่อแม่ลูกนั่งพักผ่อนอยู่ในห้องนั่งเล่น ลูกชายหายไปหลายวัน ตั้งแต่งานของยายจันก็ไม่เห็นหน้าเขาอีกเลย สวัสดีครับพ่อแม่ ลมอะไรหอบลูกชายแม่ให้มาถึงบ้าน ใช่ค่ะ ลมอะไรหอบพี่แดนกลับบ้าน หนูดา บอกแม่บ้านเตรียมห้องให้พี่หน่อยนะ อะไรกันนี่ ดื่มมาเหรอลูก กลิ่นคลุ้งมาเลย แล้วขับรถมาได้ยังไง อันตรายมากเลยนะ มาจากที่ไหนลูก แดน บอกแม่หน่อย นี่ลูกทำไมดื่มเยอะขนาดนี้ ไม่มีอะไรหรอกครับแม่ แค่อยากดื่ม ผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับ ง่วงมากเลย เมามากด้วย ทุกคนมองตามแดนไทยเดินขึ้นไปชั้นสองของบ้าน ทิ้งกระเป๋าเสื้อผ้าวางไว้กับพื้น ดารณีที่สงสัยรีบเปิดกระเป๋าเสื้อผ้าของพี่ชายออกดู เริ่มเข้าใจบางอย่างแล้ว อะไรหนูดา ยิ้มทำไม มีอะไรบอกแม่มา ดาว่าดาพอจะรู้แล้วค่ะว่าเรื่องอะไร เสื้อผ้าพวกนี้มาจากบ้านน้องพาย เอกสารนี่อีก ดารณีส่งสัญญาให้พ่อกับแม่ดู อกหักเหรอ ถ้าเหมือนคนอกหักนะเนี่ยพี่ชายเรา ดารณีพูดแค่นั้นแล้วก็เดินขึ้นไปพักผ่อนบนห้องของตัวเอง ปล่อยให้พ่อกับแม่นั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กับเรื่องของลูกชาย แดนไทยไม่เคยแคร์ใคร ไม่เคยงอนใคร ไม่เคยสนใจใคร และเขาเป็นสุภาพบุรุษไม่เคยข่มเหงผู้หญิง แต่อาการทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้นแล้วกับไพลิน อายุป่านนี้แล้วยังไม่รู้จักความรัก คุณดารณีถอนหายใจ ดูท่าว่าจะยากซะด้วย กับผู้หญิงคนอื่นจะไม่มีปัญหาเลย แต่กับไพลินนี่ไม่เล่นด้วยหรอก ทำให้แดนไทยไปไม่เป็นเลยล่ะ ที่แดนไทยกลับกรุงเทพไป ไพลินอยู่บ้านคนเดียว2 สัปดาห์ ช่วงนี้ชีวิตมีความสุขมาก กับการที่ได้ทำงาน หญิงสาวรีบเคลียร์งานทั้งงานวาดงานถัก เพราะไม่รู้ว่าคุณอำพลจะติดต่อมาเมื่อไหร่ ถ้าเธอไปเริ่มงานที่บริษัท กลัวว่า งานจะเยอะ และจะไม่มีเวลาทำงานของตัวเอง การที่อยู่เงียบๆคนเดียวทำให้หญิงสาวมีความสุข ทำงานได้เยอะ นั่งถักงานทั้งวันก็ยังได้ เธอยังไม่รับงานเพิ่ม แจ้งลูกค้าไปว่า ขอเคลียร์งานเก่าให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ขณะที่หญิงสาวกำลังนั่งทำงานเพลิน มีสายมาจากทนายอำพล สวัสดีค่ะคุณอำพล มีอะไรหรือเปล่าคะ สวัสดีครับคุณไพลิน ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมติดต่อมาช้า ติดธุระหลายอย่างเลย คุณไพลินพร้อมทำงานไหมครับ สัปดาห์หน้า ต้นเดือนพอดี ได้ค่ะ ฉันพร้อม รอคุณติดต่อมาจะได้เริ่มแล้วก็จะได้จบเร็วๆ คุณอำพลนัดวันและเวลาทำงานกับไพลิน เริ่มงานสัปดาห์หน้า งั้นเธอต้องหาห้องพัก ทำทุกอย่างให้เสร็จภายใน1สัปดาห์นี้ เธอรีบหาข้อมูลห้องพักทันที อาจต้องเข้ากรุงเทพเพื่อไปดูที่พักก่อน เพราะฉะนั้นเธอต้องรีบเร่งงานของตัวเองให้เหลือน้อยที่สุด นึกดีใจที่จะได้เริ่มงานเร็วๆ คุณอำพลวางสายจากแดนไทย หน้าที่นิ่งอยู่แล้วยังคงนิ่งต่อไป รีบโทรศัพท์หาทีมช่างให้จัดการห้องสำหรับประธานทันที รวมถึงโต๊ะทำงานชุดใหม่ให้กับแผนกบัญชี คุณอำพลทำงานเร็วเสมอ ถูกใจเจ้านายมาก อะไรกันพ่อแดน คิดอะไรอยู่ลูก นี่กลับมาอยู่บ้านได้2อาทิตย์ ผีเข้าหรือเปล่าเรา คุณดารุณีหูผึ่งเมื่อได้ยินลูกชายสั่งงานทนายความประจำตระกูลว่า ให้เตรียมห้องทำงานให้ที่บริษัทใหม่ด้วย ละเมอหรือเปล่าคะพี่แดน ร้อยวันพันปีไม่เคยอยากเข้าไปนั่งทำงานที่บริษัท ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม น่า แม่กับลูกจะสงสัยอะไร เขาก็มีเหตุผลของเขา ปล่อยๆเขาบ้างเถอะ เขาโตแล้ว 35 แล้วนะไม่ใช่เด็ก พ่อคะ แต่มันแปลกนะคะ และจะทำงานได้ไหม กินเหล้าทุกวันมา2อาทิตย์แล้วเนี่ย ให้แม่บ้านเตรียมชุดทำงานให้พี่ด้วยนะหนูดา สั่งเสร็จแล้วเขาก็ขึ้นห้องนอนไปเลย ไปแล้ว นี่ลูกชายเราคิดอะไรอยู่คะคุณพี่ เขาเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าต้องทำงานหรือไง แล้วไม่กลัวคนจำได้แล้วเหรอ อุตส่าห์ปกปิดมาตั้งนาน นี่หนูพายจะมาทำงานวันแรกด้วยใช่ไหม หรือว่า คุณดารุณียกมือทาบอกตาโตทำท่าตกใจ แม่คะ อะไรคะแม่ คิดอะไรอยู่ หวังว่าพี่ชายเราจะไม่ไปตอแยกับหนูพายอีกนะ นี่ห่างเข้ามา2อาทิตย์ คงแทบตาย คิดถึงแล้วเขาแล้วสิ ต้องเอาเหล้าเข้าช่วย โถเอ้ย ทำไมแม่จะไม่รู้ แล้วจะทำยังไงดีคะแม่ น้องพายเขาไม่ได้คิดอะไรกับพี่แดนนะคะ พี่แดนแหละไปวุ่นวายกับเขาก่อน แทนที่จะไปไล่บี้เอาเงินจากคุณสายสมรและลูกสาว กลับมาเล่นงานแต่น้องพาย พี่แดนคิดอะไรอยู่ดาก็ไม่เข้าใจเลยนะคะ บางทีก็ดูว่าชอบน้องพายมาก บางทีก็ดูเหมือนไม่ชอบเลย อย่าว่าแต่หนูดาสับสนเลย พ่อกับแม่ก็สับสนกับพี่เราเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่กันแน่ คนที่ถูกนินทาขึ้นมาบนห้องพักของตัวเองอย่างเมามาย2 อาทิตย์ที่ไม่ได้เจอหน้าเด็กไพลิน มานึกย้อนหลังเขาไม่น่าให้คุณอำพลทำสัญญาขึ้นมาใหม่เลย เพราะความใจร้อนของเขาแท้ๆ จะกลับไปเปลี่ยนให้เหมือนเดิมก็ไม่ได้ ทำไมเขาอารมณ์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เวลาอยู่ใกล้เด็กนั่น ทั้งๆที่ไพลินก็ทำตัวปกติ แต่เป็นเขาเองที่รู้สึกหงุดหงิด ไพลินทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเขาเลย ไม่รู้เลยว่าเด็กนั่นคิดอะไรอยู่ แดนไทยนอนไม่หลับ ไม่เหมือนอยู่บ้านสวนของไพลิน เขาหลับสบายมาก แต่พอกลับมาอยู่บ้าน ก็นอนไม่หลับเหมือนเดิม กลับไปที่คอนโดยิ่งแล้วใหญ่ หลับบ้างเมื่อเข้าไปในห้องเก่าของไพลิน เขานอนบนเตียงของเด็กนั่น กลิ่นของไพลินที่ติดเตียงทำให้เขาหลับสบาย อยากรู้ว่าเด็กไพลินจะหาที่พักได้ที่ไหน แล้วจะไปทำงานยังไง เอารถมาใช้เองหรือเปล่า จะได้ที่พักไหม และถ้ามาพักที่กรุงเทพที่บ้านสวนใครจะเฝ้าให้ ถ้าหากว่าไพลินกลับบ้านวันศุกร์ กว่าจะออกจากกรุงเทพกว่าจะถึงบ้านก็ค่ำมืด ทางเข้าสวนสำหรับคนที่ไม่เคยไปน่ากลัวจะตาย สองข้างทางมีแต่ต้นไม้ใหญ่ ช่วงที่ต้องเปิดประตูรั้วเข้าบ้านนั่นอีก แดนไทยถอนหายใจ ไพลินต้องกลับมาทำงานเช้าวันจันทร์แน่ๆ อันตรายเหมือนเดิม ไหนจะเรื่องรถติดอีก ต้องออกจากบ้านกี่โมง ถึงจะมาทำงานทัน ชายหนุ่มลุกขึ้นมาดื่มอีก พยายามไม่คิด แต่ก็วนกลับมาหาไพลินอีกจนได้ แดนไทยหงุดหงิดตัวเอง เขานั่งดื่มอยู่คนเดียว หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาตัดสินใจว่าจะโทรหาไพลินดือ หรือไม่โทรดี แต่เขาตั้งใจแล้วว่าจะไม่ตอแยไม่วุ่นวาย ถ้าโทรไปแล้ว มันจะเสียคำพูดไหม กว่าที่ชายหนุ่มจะหลับลงได้ เหล้าก็เกือบหมดขวด พี่แดน กับข้าวเสร็จพอดีมากินข้าวด้วยกันก่อนค่ะ กินก่อนลูก เช้าๆกินข้าวด้วยกัน วันนี้แม่ลงมือทำเองด้วยนะ ได้ข่าวว่าหนูพายจะขึ้นมาทำงานแล้วใช่ไหม ครับแม่ ก็ดีนะ ออกมาพบเจอผู้คนบ้าง อยู่แต่บ้านสวน เจอแต่ฝรั่ง ในเมล แบบนี้ไม่มีแฟนกับเขาพอดี น้องพายก็อาจมีแฟนฝรั่งก็ได้นะคะแม่ จะมีได้ยังไงไม่ได้ออกไปไหนเลยหนูดา แม่คะ น้องพายเขาทำงานฝีมือขาย ลูกค้าน้องมีแต่ต่างชาตินะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าน้องเก่งภาษา การที่น้องไม่ชอบออกไปไหน อาจมีความสุขกับการที่ได้พูดคุยกับคนที่ถูกใจก็ได้ สมัยเนี้ย มีทั้งไลน์มีทั้งเมล มีทั้ง IG มีทั้ง Facebook เขาจะติดต่อกันทางไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเจอหน้ากันหรอกค่ะแม่ ในไลน์อะเวลาที่คุยกัน ก็เห็นหน้ากันได้นะคะ อันนี้เพราะว่าจริง เห็นไหมว่าตอนงานคุณพายัพ ลูกค้าที่เป็นต่างชาติชอบใจหนูพายจะตาย นี่ถ้ารู้ว่าหนูพายมาทำงานที่บริษัทเก่าของพ่อเขา มีหวังหัวบันไดไม่แห้งแน่ๆ เชื่อพ่อเถอะ ทำไมทุกคนถึงคิดว่าเด็กนั่นจะชอบฝรั่งครับ เอา ดูก็รู้ว่าหนูพายเขาเป็นคนนิ่งๆ โลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบวุ่นวายกับใคร ผู้ชายไทยส่วนมากคิดเล็กคิดน้อย ไม่เหมือนฝรั่ง เขาไม่แคร์อะไร หนูพายอาจชอบแบบนั้นก็ได้ ตอนนี้น้องพายอายุ 25 ก็กำลังดีนะคะ ถ้ามีครอบครัว อยากเห็นแฟนเขาจังเลย วันหลังถ้า หนูพายว่าง หนูดาลองชวนน้องมากินข้าวบ้านเราบ้างนะลูก แล้วนี่หนูพายจะขึ้นมาทำงาน มีที่พักหรือยัง ทำไมเราไม่ชวนหนูพายมาอยู่ที่บ้านเราเสียเลยล่ะคุณ สะดวกด้วย เช้าก็ไปพร้อมคนขับรถ หรือไม่ก็ไปพร้อมหนูดาก็ได้ ส่งหนูพายเสร็จแล้วหนูดาก็ไปทำงาน ดาไม่แน่ใจนะคะว่าน้องจะมาไหม เดาใจน้องไม่ถูกเลยค่ะ ยิ่งโลกส่วนตัวสูงแบบนั้นด้วย บางครั้งเวลาที่พูดคุยกัน เรื่องที่น้องไม่อยากพูด น้องก็นิ่งไปเสียอย่างนั้น เราคนถามนี่ทำตัวไม่ถูกเลยล่ะค่ะ เอาจริงๆนะ หนูพายเขาเป็นคนจริงคนหนึ่งเลยล่ะ ดูเถอะหนี้ของพ่อที่ตัวเองไม่ได้ก่อ แต่เพราะเป็นพ่อผู้ให้กำเนิด หนูพายก็ยังใช้หนี้แทน ไม่เสียเวลาพูดคุยกับภรรยาใหม่ของพ่อ เพราะรู้ว่าเสียเวลา ถ้าเราเปลี่ยนจากการที่ต้องให้เขามาทำงานให้ฟรีๆ แล้วตีราคาเป็นเงิน พ่อก็เชื่อว่าหนูพายยอม คนแบบนี้ไม่ได้ยึดติดกับทรัพย์สมบัติ นิสัยเหมือนยายจันเลย ทรัพย์สินส่วนของยายจันที่ยกให้หนูพาย มีมากกว่าหนี้ที่เขาค้างเราซะอีก แต่เขาพลาดที่มาเซ็นสัญญากับเราก่อน และพลาดที่ไม่ได้อ่านสัญญานี่แหละ ไม่งั้นหนูพายขายทุกอย่างใช้หนี้เราหมดแล้ว แล้วถึงจะขายยังไงนะ สมบัติเขาก็ยังเหลืออีกมาก อยู่ได้ตลอดชีวิตเลยล่ะ ใช่ค่ะ ฉันเองก็รู้สึกไม่ค่อยดีเรื่องเครื่องประดับที่หนูพายให้มาใช้หนี้ มูลค่ามันเยอะมาก ฉันรู้ว่าหนูพายกับยายจันรู้ แต่ทั้งสองคนแม่เรื่องมาก ทางเราว่าเท่าไหร่เขาก็ตามนั้น ฉันถึงได้เอ็นดูเด็กนี่ ใจนักเลง เรื่องที่แดนไทยไปทำไม่ดีกับเขาไว้ แม่นี่เสียใจมากนะที่รู้ข่าว เราเป็นผู้ชายแต่ไปรังแกผู้หญิง อย่าไปทำแบบนี้อีกนะลูก ผู้หญิงดีๆไม่ได้เจอง่ายๆ ปล่อยให้เขาไปเจอสิ่งดีๆ เจอคนดีๆ อย่าไปทำให้เขามีมลทิน นี่น้องไม่รู้นะคะ ว่าบ้านเรารู้เรื่องที่พี่แดนไปทำไม่ดีไม่ร้ายกับเขาไว้ ดาเชื่อว่า น้องพายไม่ได้ไว้ใจพี่แดนง่ายๆหรอก ที่น้องยอมเพราะต้องทำตามสัญญาให้จบต่างหาก สัญญานี้ก็ยกเลิกไม่ได้หรอกคะพี่แดน อะไรก็ไม่รู้ ยืดเยื้อ ยังไงหนูดาแม่ไม่เข้าใจ ดาว่าถ้าน้องทำงานครบกำหนดแล้ว น้องอาจไม่อยู่ที่เมืองไทยก็ได้นะคะแม่ น้องชอบการใช้ชีวิตอยู่คนเดียว ไม่เหมาะกับการที่จะอยู่เมืองไทย ไม่เหมาะกับสังคมบ้านเรา ดูเพื่อนของน้องส่วนมากก็มีแต่ต่างชาติ คนไทยก็มีแค่หัวหน้างานที่เคยทำงานด้วยกัน แล้วก็น้องชมพูแค่นั้นเอง พ่อก็คิดแบบนั้น ยิ่งหนูพายก็มีวิชาความรู้รอบตัว ไม่ได้นั่งใช้เงินเก่าอย่างเดียว พ่อว่ายังไงก็ไปไม่อยู่หรอก ผมขอตัวนะครับ อิ่มแล้ว แดนไทยคว้าโทรศัพท์ กุญแจรถและกระเป๋าสตางค์ เดินลิ้วออกไปเลย ไม่นานก็ได้ยินเสียงรถขับออกไปจากบ้านอย่างรวดเร็วปานจรวด ทั้งสามคนที่ยังนั่งกินข้าวอยู่ที่โต๊ะอาหาร หันมามองหน้ากัน และหัวเราะออกมาอย่างชอบใจ ไปแล้ว จากนี้ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น บางทีคนที่อายุมากแล้ว สมองก็ไม่ได้โตตามอายุเลย ยิ่งกับเรื่องความรักด้วยแล้ว ทุกท่านคะ พรรณพสาขออภัยนะคะ ที่ในคลิปบางครั้งจะได้ยินเสียงนก หรือไม่ก็เสียงรถไฟ นกเยอะจริงๆค่ะ ที่บ้านพรรณพสาแล้วก็เสียงรถไฟอยู่หลังบ้านจะดังมากๆ ขออภัยด้วยนะคะ